419,000 บาทเท่านั้นครับโครงสร้างบอดี้ตัวถังเดิมทุกชิ้นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าสีดำเจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีครับ X1 1.8 i M Sport ปี 2016 เลขไมล์เพียง 100,000 ราคา 419,000 บาทเท่านั้นครับมาชมกันครับราคาดีสุดในตลาดแน่นอนโครงสร้างบอดี้ตัวถังเดิมทุกชิ้นน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีขยับตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมซีลกาวเดิมสติกเกอร์เดิมโรงงานทุกจุดอยู่ครบเดิมๆจากโรงงานครับโครงสร้างบอดี้ตัวถังสวยมากมาดูด้านหน้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED คู่ครับสปอตไลท์ตัดหมอกเซ็นเซอร์มีให้รอบคันล้อแม็กอลลอย R18 M Sport ครับด้านข้างมีโลโก้ M Sport กระจกมองข้างไฟเลี้ยว LED ไปดูด้านในครับภายในเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าสีดำภายในสวยมากๆครับพวงมาลัย multi เลขไมล์100,000วิทยุ front เดิมแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ปุ่ม push start กระจกออโต้เซ็นทรัลพับข้างเซ็ตเบาะมีให้ครบมาดูที่เบาะด้านหลังครับสภาพภายในสวยมากๆเจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีครับคันนี้สวยจัดเลยมาต่อที่ด้านท้ายไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนเซ็นเซอร์มีให้ครบเปิดท้ายขึ้นมาดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายครับอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆอยู่ครบทุกชิ้นเดิมจากโรงงานราคาดีมากๆครับเพียง 419,000 Panda Speed ศรีนครินทร์